ขอสวัสดีครับ อยากจะแนะนำตัวครับสำหรับเพจของเราหรือว่าช่องทางที่จะติดตามเรื่องของเรานะครับ เริ่มต้นเลย สวนแห่งนี้นะครับคือสวนที่ เราประสบปัญหาในเรื่องของ ยาง พันธุ์ สายพันธุ์หนึ่งนะครับยางสายพันธุ์หนึ่งก็คือ เจ วี พี แปดสิบ หรือว่าทางจังหวัดเลยเขาเรียกว่าพันธุ์ยอดดำนะครับเนื่องด้วย ลักษณะของต้นพันธุ์เมื่อก่อน ครับต้นพันธุ์ก็จะเป็นลักษณะใบใหญ่เขียวเข้มนะครับคล้ำ ลักษณะเหมือนสีดำ แล้วก็ โตค่อนข้างเร็วนะครับการเจริญเติบโต ค่อนข้างที่จะเร็ว ครับ แล้วก็เวลากรีดในน้ำยาง ก็จะไหลออกมาอย่างรวดเร็วแต่ว่าหยุด ไหลเร็วหยุดเร็ว ผลผลิตต่ำ ประกอบกับช่วงนั้นนะครับห้าปีที่แล้วก็โควิด โควิดก็เลย ติดโควิด อาการดีขึ้นเขาก็ให้พักสองสัปดาห์ครับก็เลยเข้ามาดูสวนยางแล้วก็เกิดความคิดว่าเอ๊ะเราควรจะแก้ไขปัญหา สวนยางพันธุ์สายพันธุ์นี้อย่างไรดี ผมก็เลยได้คิดหาวิธีนะครับ ซึ่งตอนแรกก็จะตัดทิ้งนั่นแหละ คิดว่าจะตัดทิ้งละ สามร้อยต้นจะลองลองปลูกดูสามร้อยต้น แต่ดูแล้วมันไม่ไหวกรีดสัก หกมีดเจ็ดมีดหรือว่าแปดมีดเนี่ยได้นิดเดียวเองครับเหมือน อ่าเหมือนไข่ดาวครับ หนากว่าไข่ดาวสักหน่อย หนาขึ้นมา ทีนี้ เราก็เลย ไปพบ วิธีการหนึ่งนะครับก็คือถ้าถ้าใครหรือว่าท่านทั้งหลายหลายๆท่านติดตามนะครับ เราใช้ ฮอร์โมนเอทิลีน แก๊สเอทิลีน ก็คือเป็นตัวช่วยเร่งนะครับเร่งน้ำยาง ในทาง ภาษาเรียกเราก็เรียกว่า สารเร่งนั่นแหละ ครับ เอาในรูปแบบแก๊สมาอัดดูก็ทำอยู่สองเกือบสามปีก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับจาก การกรีดหนึ่งมีดได้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะไม่เกินหนึ่งช้อนโต๊ะ น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็กลายเป็นว่าหนึ่งมีดก็ได้มาสัก เกือบเกือบจะครึ่งถ้วยหรือว่าหนึ่งในสี่ของถ้วย ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มผลผลิตอีกวิธีการหนึ่งที่ทางสวนเราเนี่ยได้ทำสำเร็จแล้ว ทีนี้ด้วยข้อจำกัดครับข้อยุ่งยากข้อที่เราได้ได้มาทำบ้างไม่ได้มาทำบ้างนะครับ หลังจากอัดแก๊สเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วว่าทำได้นะครับเรา สามเกือบสามปีเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับต้นยางนะครับต้นข้างหน้าท่านนี้ก็ก็หนึ่งในนั้นนะครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนวิธีการให้มันง่ายขึ้นก็คือว่าลองใช้ ยาเร่งเหมือนกันนี่แหละแต่ไม่ใช่แก๊สแล้วนะเป็นรูปแบบของน้ำ เอทิฟอนนะครับเอทิฟอนซึ่งเป็นสาร เอทิลีนเหมือนกันก็นำมาทาหน้ายาง ซึ่ง คลิปก่อน เริ่มต้นเราก็ใช้ ซึ่งในตอนเริ่มต้นเราก็ใช้ความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ตอบสนองเท่าไหร่ เมื่อวานผมก็เลย ใช้ความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ มาทา นะครับมาทา เมื่อกี้ก็ไปเดินดูก็เห็น ความเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับก็มีผลผลิตที่ดีขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องลองดูระยะยาวหลังจากนี้ไปสักหนึ่งเดือนถึงสองเดือนว่า สิ่งที่เราทาอ๋อไม่ใช่ทานะครับผมผมทาแล้วมันช้าผมก็เลยใช้ผสมน้ำให้เหลือความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็ฉีดพ่น นะครับฉีดพ่นหน้ายางเลย นี่ก็เป็นวิธีการแก้วิธีที่สองที่กำลังลองทำ ใครที่ประสบปัญหาในเรื่องของยางพันธุ์นี้นะครับสายพันธุ์นี้เนี่ยก็ลองติดตามดูครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ ลองเอาแก๊สนะครับมาติด เปรียบเทียบ ก็ลองติดห้าต้นนะครับหนึ่ง สองแล้วก็ข้างหลังอีกสามต้นครับ ที่เห็นนี้แล้วก็ทางซ้ายมือแล้วก็ข้างหลังอีกสามต้น เบื้องต้นผมดูแล้วนะครับอัดแก๊สรอบที่สองแล้ว รอบแรกอัดสัปดาห์ที่แล้วเราไม่มีเวลามากรีด เมื่อวานอัดแก๊สนะครับก็ การอัดแก๊สเนี่ยคือด้วยความบริสุทธิ์ของสารเนี่ยแล้วก็เข้าสู่ลำต้นได้เลยง่ายกว่าเนี่ย ก็ ดีกว่าการทาตอนในเบื้องต้นนะตอนนี้นะ ดูแล้วดีกว่าการทา เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำยางไหลนานขึ้นนะครับหนึ่งนี่ก็เกือบครึ่งถ้วยเลยนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอไปให้ดูนะครับ แต่ว่าอัดแก๊สผมทำสำเร็จไปแล้ว อย่างที่ได้เล่าเมื่อกี้นะครับทีนี้ผมก็จะลองทาหน้ายางมันจะลงตัวที่ไหนนะครับ การใส่ปุ๋ยก็ใส่ไปแล้วนะครับ อาจจะมีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มเติมหรือว่าเพิ่มปุ๋ย ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ วันนี้ก็แนะนำตัว เพจเรา ช่องของเราเพียงเท่านี้ก่อนนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับทำไมต้องทำอย่างนี้ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นเพื่อนกันและติดตามกันครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ